สวัสดีครับ ผมบุ้ง เก้าสิบเก้า Remap นะครับ วันนี้จะพาไปดู remap ZX สิบ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม Remap เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ZX สิบ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับว่าหลัง remap กับก่อน remap เป็นยังไงนะครับ ก่อน remap นะครับ แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดห้า แรงม้านะครับ ที่รอบ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย รอบนะครับ หลังจาก remap ไปนะครับ ได้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย รอบนะครับผม ส่วน torque จาก เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า นิวตันเมตรนะครับ หลัง remap นะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปดหนึ่ง นิวตันเมตรนะครับผม สังเกตจากกราฟตรงนี้นะครับ สังเกตของเดิมก่อนนะครับ อันนี้เป็นกราฟแรงม้านะครับ สีเขียว ตรงเนี้ยนะครับ ประมาณรอบ หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ย เขาได้ทำการ drop ลิ้นมานะครับ จากโรงงานนะครับ เนี่ย จริงๆรอบมันตัด หนึ่งหมื่นสี่พัน เลยนะ แต่มัน drop มาแล้ว เห็นไหมครับ หลังจากที่ remap ไปนะครับ ผมทำการปลดลิ้นไปด้วยนะครับ แล้วก็มีการจูนไฟจูนน้ำมันใหม่นะครับ แล้วก็มีการแก้ไขพวกค่า F ต่างๆ ค่า Airflow นะครับ แล้วก็ Map Sensor นะครับ แล้วก็จะมีพวก องศาไฟด้วยนะครับผม โอเค ยังไงใครสนใจจะ remap นะครับ มอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งพัน CC นะครับ ทุกยี่ห้อติดต่อเข้ามาได้นะครับ ในเพจ เก้าสิบเก้า Remap นะครับ ยังไงฝากด้วยครับ สวัสดีครับ